ฉันได้ยินเรื่องลานจอดรถร้างที่ปทุมธานีมานานแล้ว ว่ากันว่าเมื่อก่อนเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่เกิดโรคระบาด เด็กๆเสียชีวิตกันเยอะ แล้วถูกฝังไว้ตรงนั้นเลย พอล้มละลายก็กลายเป็นลานจอดรถทิ้งร้าง ไม่มีใครรู้ คืนนั้น ฉันกับเพื่อนขับรถผ่าน ฉันเห็นกระจกรถเป็นฝ้า ทั้งที่อากาศก็ไม่ได้เย็น แกแก ทำไมกระจกรถมันเป็นฝ้าแปลกๆ เพื่อนฉันบอกว่า อย่าทักน่า ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียง เหมือนเสียงเด็กหัวเราะคิกคัก แล้วค่อยๆ กลายเป็นเสียงร้องไห้โหยหวน ฉันขนลุกซู่ หันไปมองกระจกข้าง เห็นเป็นเงาเด็กผู้หญิง หน้าซีด ผมผ่ารุงรัง จ้องมาที่ฉัน ฉันกรี๊ดสุดเสียง เพื่อนเหยียบคันเร่งแทบมิด ระหว่างที่หนีออกมา ฉันเห็นเงาเด็กอีกหลายคนเกาะอยู่ใต้ท้องรถ หลังจากวันนั้น ฉันไม่กล้าขับรถผ่านที่นั่นอีกเลย ว่ากันว่า วิญญาณเด็กเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ รอคอยใครสักคน ที่จะเปิดฝาหลุมศพที่ไร้ชื่อของพวกเธอ